สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำต้มยำโป๊ะแตกนะคะ ซดน้ำร้อนๆรสชาติแซ่บถึงใจนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันได้เลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะแม่โอจะหั่นตะไคร้นะคะ เตรียมตะไคร้เตรียมเครื่องให้เรียบร้อยก่อนตะไคร้แม่โอใช้อยู่1หัวนะคะ หั่นซอยให้เป็นชิ้นตามชอบแล้วก็ข่านะคะ อันนี้ข่า1แง่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ หั่นแว่นบุบพอแตกนะ แล้วทีนี้เป็นรากผักชี 3-4 รากนะคะ ทุบๆบุบๆนิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้เห็ดนะคะแม่โอใช้เป็นออรินจินะจะใช้เป็นเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ สัก 3-4 หัวนะคะ อาจจะบุบก็ได้หรือจะซอยเหมือนแม่โอในคลิปก็ได้นะคะ แล้วตามด้วยพริกขี้หนูนะ 20-25 เม็ดนะคะ เอาให้มันแซ่บนะสับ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 นะ ทั้งแดงทั้งเขียวเลยนะคะ แล้วอันนี้เป็นมะนาวนะคะ หั่นเตรียมไว้นะคะ ผ่าไว้นะคะ บีบเอาแต่น้ำนะคะ ประมาณสัก 2-3 ลูกนะคะอ่ะโอเค พอเตรียมเครื่องเสร็จละมาตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 1,000 ml นะคะ ใส่ซุปก้อนหมู 1 ก้อนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องนะ เครื่องที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ตะไคร้นะคะ รากผักชีข่าอะไรพวกนี้นะคะ นี่เป็นรากผักชีนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะแม่โอจะใส่ไปพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยนะคะ เป็นหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปนะ ต้มเครื่องตัวนี้ให้เริ่มเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำเริ่มเดือดได้ประมาณนี้ เราใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปนะ ใส่ขั้นตอนนี้ใบมะกรูดจะมีความหอมนะคะ แล้วก็พอน้ำเดือดเสร็จใส่หอยแมลงภู่ค่ะ ใส่หอยแมลงภู่ลงไปนะคะ แล้วก็ รอให้เดือดแล้วแม่โอก็จะใส่เห็ดนะ ใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเห็ดจะสุกยากกว่ากุ้งกว่าปลาหมึกเนาะ แล้วก็ปรุงรสค่ะน้ำปลา 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแม่โอก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งสด 150 กรัมนะคะ แกะเปลือกลอกอะไรออกให้หมดนะคะ แล้วอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็ 150 กรัม ใส่ลงไปนะคะ เกลี่ยให้จมน้ำนะ ไม่คนเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ เกลี่ยแค่เกลี่ยนะคะพอปลาหมึกกับกุ้งสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่นี่เลยพริกนะคะ พริกขี้หนูที่เราซอยไว้นะคะ กดให้จมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วรอให้เดือดมีกลิ่นหอมของ พริกขี้หนูนะคะแล้วก็คนนะคะ คนนิดนึงนะให้ทั่วถึงนะคะ พอคนพริกขี้หนูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะใส่ลงไปนะคะ จะได้กลิ่นหอมมากนะ แล้วก็ตบท้ายด้วย ใบกะเพราแล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เกลี่ยคนให้ทั่วนะคะ พอผักสุกได้ที่มีกลิ่นหอมแล้วปิดเตาได้เลยค่ะนะ ปิดเตาเสร็จยกเสิร์ฟเนาะเทใส่ชามแบบนี้นะคะ เมนูนี้กับแกล้มได้นะคะ กับข้าวได้นะคะ โอเค ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ